สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามนอร์ทปาร์คเป็นสนามพาร์ 3 9 หลุมนะครับ ก็ไฮไลท์มันๆเลยนะครับ โอ้โห ลูกแรก ตีไปโดนห้องข้าง แบบยังโดนไม่ค่อยจะดีครับ มาตกตรงนี้ชิปข้างกินไปครับ โอ้โห ลูกนี้แรงครับ แรงไปมาดูลูกพัตต์กันบ้างครับ โอ้โห แรงไปครับ แรงไปแบบกระเด้งออกหลุมเลยครับ โอ้โห หลุมแรกจบ double นะครับ กลางแฟร์เวย์ไปเลยครับ ลูกนี้สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ลูกชิปก็ชิปจะกะน้ำหนักยากหน่อยนะครับ เนื่องจากหญ้ามันยาวหญ้ามันดึงนะครับ ก็เลยกะน้ำหนักไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห ตรงนี้เบาครับ แต่ว่าตรงครับ ตรงสวยแล้วครับ พัตต์ใกล้ๆ โอ้โห จัดไปโบกี้ครับ หลุมต่อไปครับ หลุมนี้ใช้เหล็ก7ครับ โอ้โห สวยงามครับ หลุมนี้เกือบออนครับ ข้างกรีนครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับลูกนี้ นี่ครับมาตกตรงนี้ ชิปไป เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โห เบาครับ หญ้ายาวครับ หญ้าเลยดึงนะครับ เบา ชิปเบาครับ โอ้โห ออกโบกี้ครับหลุมนี้ หลุมนี้จบโบกี้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ กรีนก็ฝืนๆหน่อยนะครับ มาดูหลุมนี้กันครับ โอ้โห หลุมนี้โดนไม่ค่อยดีนะครับ โดนหลังลูกครับ สั้นก็เลยสั้นไปหน่อยนะครับ ก็ต้องสู้ครับในการชิปครับ ข้างกรีนนะครับ ชิปไป โอ้โห ลูกนี้ไม่ตรงแล้วก็เบาเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยครับ ก็อันนี้ก็ต้องพัตต์ไกลหน่อยครับ ต้องตั้งใจพัตต์นะครับ มาดูลูกพัตต์กันบ้างครับ โอ้โห เบาไปหน่อยครับ ตกลายครับ เก็บครับ อันนี้ก็จะตั้งลายก่อนนะครับ มาดูกันครับ โอ้โห มาดูนะครับ หลุมต่อไปครับ ผมขอใช้เหล็ก6นะครับ เพราะว่ากลัวไม่ข้ามน้ำครับ โอ้โห โดนดีมากเลยครับ เสียงนี่แน่นเลยนะครับ สุดยอดเลยครับลูกนี้ อันนี้ผมก็จะใช้ pitching นะครับ pitching chip ข้างกรีนนะครับ โอ้โห ลูกนี้ สวยงามครับ เกือบดีแล้วครับ แต่เบาไปนิดเดียวครับ ก็เก็บ พัตต์นะครับ โอ้โห ลูกนี้ลงหลุมแล้ว ยังจะเด้งขึ้นมาอีกนะครับ หลุมนี้ซ้ายก็กอกล้วยขวาก็น้ำนะครับ ลูกนี้ต้องประคองประคองให้ตรงๆนะครับ โอ้โห มันตกตรงนี้ครับ ลูกจมเลยครับหญ้านี่ยาวมากครับ โอ้โห เบาครับ เบามากเลยครับ หญ้าดึงนะครับ ชิปข้างกรีนด้วย pitching ครับ โอ้โห เบาเหมือนเดิมครับหญ้าดึงครับ ทีนี้พัตต์ไกลนะครับ โอ้โห โอ้โห ออก double ครับ หลุมนี้ ตกลายมาครับ โอ้โห โอ้โห หลุมนี้ขึ้นแฟร์เวย์ค่อนข้างจะแคบนะครับ โอ้โห ตรงเลยครับ หลุมนี้ โอ้โห สวยงามครับ ก็มาชิปบ้างนะครับ
สวย
ชิปลูกนี้ค่อนข้างจะสวยงามครับ แต่พัตต์ก็วันนี้พัตต์ยังไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าหญ้าฝืดนะครับ
นั่นเลยครับ ยกให้หนูลูก
พาไปเลยครับ โอ้โห สวยครับลูกนี้ สวยสุดๆไปเลยครับ ยกนิ้วเลยครับ มันตกตรงนี้นะครับ โอ้โหหญ้าดึงอีกแล้วครับหญ้าดึงตลอดเลยครับ พัตต์ไกลเหมือนเดิมครับ โอ้โห ตกลายอีกแล้วครับ ต้องมาพัตต์ใกล้ๆครับ โบกี้นะครับหลุมนี้
นั่นเลย
โอ้โห มาดูนะครับหลุมสุดท้ายระยะขาสั่นนะครับ โอ้โห ต้องข้ามน้ำด้วยครับ
สวย
โอ้โห สวยงามครับ
โอ้โหกิ้งไปออน
นกบินหนีเลยครับ
เฉยเลย อุ้ย
สุดยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้โห ทะลุเลยครับ มาตรงนี้ อุ้ยชิปมา สวยงามครับ มาดูกันครับว่าจะเก็บพาได้หรือเปล่าหลุมสุดท้ายครับ
นี่เลย
โอ้โห พาไปเลยครับ
เห็นไหมถ้าหนูไม่กระแทกมันก็จะ
หลุมนี้ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ